ห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้เราจับตามองการเคลื่อนไหวนะคะของทัพกลุ่มนปชที่มาจากสะพานผ่านฟ้าแล้วก็ไปยังราบสิบเอ็ดแล้วก็ในขณะนี้ก็เคลื่อนพลกลับไปที่สะพานผ่านฟ้าเรียบร้อยแล้วแต่ในขณะที่ระหว่างวันที่เราติดตามกันที่ราบสิบเอ็ดนะคะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่พลหนึ่งรอ
ค่ะ ค่ะซึ่งมีระเบิดลึกลับนะคะถูกยิงเข้าใส่กองรักษาการกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าทำให้ทหารที่เข้าเวรนั้นได้รับบาดเจ็บสองนายนะคะเจ้าหน้าที่สามารถที่จะรวบตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วค่ะ และเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีได้เกิดเหตุคนร้ายยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวนหกลูกเข้าไปยังกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์แต่ว่าระเบิดนั้นทำงานเพียงแค่สี่ลูกทำให้เจ้าหน้าที่ทหารที่เข้าเวรได้รับบาดเจ็บสองนายคือจ่าสิบเอกปรีชาปานสมุทรได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าท้องและพลทหารหนุ่มสีเฟืองได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแขนขณะนี้ได้ถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจากการเปิดเผยของพันเอกณัฐวัฒน์อัคนิบุตรผู้บังคับการกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์กล่าวว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสี่ครั้งภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะสันนิษฐานว่าจากลักษณะของวิถีกระสุนน่าจะยิงมาจากทางยกระดับดอนเมืองโทเวแล้วก็พบจุดระเบิดอยู่ที่บริเวณด้านหน้ากองบังคับการกรมหน้ากองรักษาการสวนสุขภาพและบริเวณด้านหน้ากองพันทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ค่ะ
ค่ะในขณะที่อาการของทหารสองนายที่ถูกสะเก็ดระเบิดนะคะก็ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะขณะที่การสืบสวนหาตัวคนร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดของทางยกระดับโทเวมาตรวจสอบและนำพยานที่เห็นเหตุการณ์มาให้ปากคำอีกด้วยค่ะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยพร้อมรถกระบะที่พบจากภาพวงจรปิดมาสอบสวนโดยพลตำรวจโทสันฐานชยชยานนท์นะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางเข้าตรวจสอบปากคำนายนาวินดวงสนิทคนขับรถมิตซูบิชิหมายเลขทะเบียนสสลาสบรศรีสองสามหนึ่งกรุงเทพมหานครรถต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นผู้ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็เปิดเผยนะคะว่านายนาวินนั้นเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเนื่องจากมีผู้เห็นและแจ้งเข้ามาว่าหลังจากสิ้นสุดเสียงระเบิดนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงก็ได้สั่งกำชับให้กองพิสูจน์หลักฐานและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นผู้ตรวจสอบพิสูจน์ร่วมกันค่ะ
ล่าสุดนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวแล้วนะคะหลังจากสแกนตัวผู้ต้องสงสัยแล้วก็รถปรากฏว่าไม่พบสารประกอบวัตถุระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ทางด้านสอรสเองก็เป็น